ในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ของซินเจียง จีน มีกองคาราวานขนาดใหญ่หายตัวไปโดยไร้ร่องรอย ในปีคศ 1890 LopNur หรือทะเลสาบที่เคลื่อนไหว เป็นสถานที่ลึกลับในเขตซินเจียงที่มีชื่อเสียงด้านอันตราย ทะเลสาบเกลือนี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสายไหม แต่เปลี่ยนตำแหน่งบ่อยครั้งทำให้การเดินทางเสี่ยงภัย ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ชาวมุสลิมคาราวานขนาดใหญ่กว่า 700 คน และ 300,000 ตัวออกเดินทางค้าขาย พวกเขาเป็นนักเดินทางมากประสบการณ์ แต่ทะเลสาบล็อบเต็มไปด้วยภาพลวงตา พายุทรายและหลุมทราย คาราวานเข้าสู่ทะเลสาบล็อบ ทะเลสาบที่ชื่อเสียงในเรื่องกลืนกินผู้คนโดยไม่เหลือซาก พวกเขาติดตามคาราวานเดิมและเข็มทิศ แต่เข็มทิศเริ่มทำงานผิดปกติในบริเวณ LopNur คาราวานเดินทางต่อไป ท่ามกลางอากาศร้อนระอุและลมพัดแรง พวกเขาหลงทางโดยไม่รู้ตัว ทั้งกองคาราวานหายสาบสูญใกล้ LopNur ไม่มีใครรอด ไม่มีร่องรอยของศพหรืออูฐ ทีมค้นหาจากเมืองใกล้เคียงออกตามหา แต่พบเพียงความเงียบงันของทะเลทราย ไม่มีร่องรอย ไม่มีกระดูก ไม่มีสินค้าค้างคา คาราวานทั้งหมดหายไปราวกับถูกกลืนกิน ข่าวลือแพร่สะพัด ทะเลสาบล็อบเป็นพื้นที่ต้องห้าม ผีสิงจากเมืองโบราณลูลาน บางคนเชื่อว่าพายุทรายฝังทั้งกองคาราวาน หรือหลุมทรายดูดกลืนพวกเขาในพริบตา ทฤษฎีวิทยาศาสตร์ชี้ ปรากฏการณ์แม่เหล็กผิดปกติทำให้เข็มทิศเพี้ยน นำทางวนลูป การค้นหายังคงไร้ผล กลายเป็นปริศนาอันน่าขนลุกของประวัติศาสตร์ ชื่อดัง LopNur กลายเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับ ปัจจุบันเป็นฐานทดสอบนิวเคลียร์ของจีน แต่เรื่องราวคาราวานหายตัวยังคงเป็นคำเตือนถึงอันตรายของทะเลทรายที่คาดไม่ถึง นักสำรวจสมัยใหม่ยังคงหลงใหลกับปริศนานี้ ค้นหาความจริงที่อาจถูกฝังไว้ใต้ทราย LopNur ไม่เพียงเป็นทะเลสาบที่หายไป แต่เป็นสุสานของความลับที่ไม่มีวันเปิดเผย เรื่องราวนี้เตือนใจว่าทะเลทรายบางแห่งยังซ่อนภัยลึกลับเอาไว้เสมอ